กว่านะคะเพราะว่าไหนๆพูดถึงดอกเบี้ยแบงก์แล้ว
ครับ
เมื่อวานนี้มีการรวบรวมนะคะตัวเลขของทางกรุงเทพธุรกิจการลดดอกเบี้ยของแบงก์ใหญ่
เออ
เอาแบงก์ใหญ่เลยเพราะว่าส่วนใหญ่เงินฝากประจำเงินฝากออมทรัพย์ก็จะอยู่ที่ประมาณ 5 แบงก์นี่แหละค่ะคุณเอกประมาณ
ใช่ใช่
61% ตอนนี้วงเงินแบงก์ที่มีเงินฝากในระบบทั้งหมดนะคะ
ครับ
9 ล้านล้านบาทค่ะ ออมทรัพย์นี่คือเป็นพอร์ตใหญ่สุดๆแล้ว
ครับ
61% และอยู่ในพวก
ฮะ
4 แบงก์ใหญ่นะคะ 52% คือการปรับลดดอกเบี้ยครั้งนี้ปรากฏว่าคือทำให้คนฝากช้ำใจคุณเอก เพราะว่าดอกเบี้ยตอนนี้ 25 สตางค์
เหลือเท่าไหร่ ต่ำที่สุดในรอบกี่ปีเนี่ย
ตั้งแต่มีกนง.นั่นหมายความว่าตั้งแต่ประวัติศาสตร์ของแบงก์ชาติเลยคุณเอก
คือไม่เคยมีตัวเลขนี้ขึ้นมาเลยเท่าที่ผมจำได้นะ
ลงไปขนาดนี้ จริงค่ะ
แล้วสิ่งหนึ่งนะที่ต้องบอกว่าทำไมดอกเบี้ยลงและแบงค์ได้เปรียบเพราะอย่างนี้ครับคุณนินาเห็นตัวเลขแล้วใช่ไหมว่าคนฝากออมทรัพย์เยอะ
ใช
คนฝากประจำก็เยอะเพราะฉะนั้นขาปล่อยกู้กับขาฝากเงินเนี่ยขาฝากเงินเงินอยู่ที่แบงค์เยอะเพราะฉะนั้นถ้าดอกเบี้ยมันลงสองขาเนี่ยแบงค์จะได้เปรียบต้นทุนก็จะลดลง
่ ค่ะ ใช่ ต้นทุนตอนนี้มีการเทียบกับปี 62 นะคะ น่าจะลดลงถึง 13,000 ล้านบาทนั่นหมายถึงว่าลดภาระให้แบงก์
ครับ
ตอนนี้ก็คือต้องไปเยียวยาทางด้านผู้ฝากและคุณเอก เงินฝากตอนนี้ 0.25 ไม่อยากจะฝากแล้ว
ฮะ
ไปพันธบัตรรัฐบาล 1 เดือน 0.43% 3 ปี 0.63%
ไปพันธบัตรอันนี้ดิที่แบงค์ที่เขาออกมาให้
อะไรคะ หมดแล้ว
หมดก่อนหรือหมดที่หลัง
คือแค่กลุ่มที่ 2 ก็หมดแล้วคุณเอก
เหรอ เหรอหมดที่ก่อนหมดหลังอ่ะ
<laughs> ต้องบอกว่าแย่งซื้อกันน่าดูจะไปหุ้นกู้ก่อนนี้ก็เราตุ้มตุ้มต่อมต่อมจะไหวไหมเครดิตเรตติ้งจะดีหรือเปล่า
ฮะยังไม่ได้คำตอบเลย เหรอ คือมันมีอันเดียวที่เชียร์แต่มันหมดแล้วไงพันธบัตรของภาครัฐอ่ะชื่ออะไรนะ
โอ้ อ๋อรุ่นเราไม่ทิ้งกันแต่ตอนนี้เขาหมดแล้ว
รุ่นอะไรนะ รุ่นเราไม่ทิ้งกัน
ต้องบอกว่าตอนนี้
หมดตั้งแต่แรกหรือเปล่า
น่าจะใช่ <laughs> ไม่ต้องบอกว่าตอนนี้คุณผู้ชมนะคะ
<laughs>
อยากจะลงทุนอยากจะหาเงินนะคะสำหรับการลงทุนและผลตอบแทนดีๆต้องบอกว่าการลงทุนด้วยการฝากเงินอาจจะไม่ใช่ทางเลือกแล้ว
ครับแล้วก็ต้องบอกนะครับสถาบันประกันเงินฝากทุกคนรู้อยู่แล้วว่าต่อไปการฝากเงินเนี่ยมันจะมีการประกันจากภาครัฐเนี่ยมีจำนวนจำกัดไม่เหมือนในอดีตนะอันนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะดังนั้นดูหุ้นเราแล้วเอาหุ้นไปลงทุนดีกว่าไหมคุณเอก
ใช่ใช่แต่หุ้นระยะสั้นก็เสี่ยง
ระยะ คือ